มาลาบกันครับ ลาบ แหม ตื่นมาได้ยินเสียงเขียงนี้มันรู้สึกนะ แหม มันต้องงี้ ลาบครับลาบ วันนี้วันดีศรีวัน กินลาบ
ขึ้นเบอร์ 8
ได้ ไม่มี
น้อย